ก็ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและอยู่ดีมีแหงกันทุกคนนะครับมาครับ แล้วก็จากเราเต้นยึกยืยึกยืเสร็จแล้วนะครับเราก็ไป ทำกินกันดีกว่าครับเข้ามุมเก่ามุมเดิม ทำอาหารการกินเพื่อประทังชีวิตอยู่รอดเป็นวันช่วงนี้ก็รับเทศกาลนะครับจะรับเทศกาล ฤดูกาลแห่งการกินเจนะครับถึงเราจะไม่ได้กินเจแต่เราก็กินมังสวิรัติ <laughs> อาจจะมีมั่งนะครับไม่ได้กินเนื้อนะครับกินน้ำน้ำน้ำนะครับ คือเขาทำมาแล้วนะครับเนาะอุ้ยก็จากของปีที่แล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเราไม่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตปีนี้นะครับไม่เป็นไรนะครับ เราก็ปะเอาอะไรก็แย่ให้แล้วครับคุณผู้ชมอืม กระโทษสวรรค์ เรานั้นคงทำกรรมนา ชาตินี้ที่รัก เธอเธอจึงต้องจากจากฉันไปไป อีบ่าวบอกอะไรอย่าให้ขี้โม้แล้วก็ไป อย่าเพิ่งรำคาญผมนะครับคุณผู้ชมไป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 เราไปเข้าที่กันดีกว่าจึ๊บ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 อืมอะไรก็มาถึงนะครับติ๊งต้องนิดๆหน่อยๆแล้วว่าบอเป็นวันวันกระจิกกระใสนะครับว้าวขออนุญาตปิดกันนะครับนะ เออรู้สึกว่าวันนี้มันมันมันมืดครึ้มๆยังไงก็ไม่รู้นะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมนะครับ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับนะ ครับคุณผู้ชม วันนี้เราก็ รังสรรค์จากเมนูนี่ครับนี่ครับ คือเก็บเก็บเก็บกดจากวันก่อนนะครับนะอุ้ยว่าจะตำจบฟูม่วงนะครับนึกอยากกินอยากกิน ก็ ไม่ได้กินนะครับนะโอ้เมื่อวานก็ไม่มีมาขายนะครับวันนี้มีมาขาย อุ้ยนี่ครับมาว้าวไรอย่าให้พูดมากรำคาญนะรำคาญนะครับคุณผู้ชมอืมเอ๊ะรู้สึกว่าใครจะปิดไฟผมวะ มันทำไมมืดๆตึบๆนะใครมาแวะในห้องผมเบานะ คุณผู้ชมยังไม่ทันจะทำยังไม่ได้กินน้ำลายไหลแตกฟองก็พูดถึงความแซ่บความนัวนะครับ อืม นี่ครับเราก็จะการหั่นหั่นหั่น ขั้นแรกขออนุญาตได้เปิดไฟก่อนนะครับรู้สึกใครจะปิดไฟผมนะครับโอ้โหมืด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 นะครับนะเดี๋ยวสักครู่ครับ ครับ จากนั้นเราก็จะมาหั่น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  ซอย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 นะครับเอาบางๆได้พอบางได้กับบางนะครับเนาะ บางไม่ได้ก็ไม่ต้องนะครับเนาะอุ้ยเพราะบางทีบางเกินก็จะเล่นมือตัวเองนะครับคุณผู้ชมแหมว่าอะไรแย่ให้พูดมากน่ารำคาญเหลือเกินทิดโย นี่ครับเราก็หั่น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 ประมาณนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าผมหั่นทีละฝักมันจะช้าไปหน่อยนะครับอุ้ยหกเลยก็ช่างมันเถอะเนาะเรากินเองนะครับคุณผู้ชมมอยเราก็จะหั่นนี่เลยครับพูดมากว่าอะไรแย่ให้น่ารำคาญการเล่นทีมสามฝักไปเลย ครับหั่นเอาแต่ถั่วพูนะครับมือตัวเองไม่ต้องหั่นนะครับโอ้ยเก็บไว้เก็บไว้นะครับ นี่ครับ อืม นี่พ่อครัวหัวป่าพ่อครัวมือใหม่นะครับก็ไม่มืออาชีพเท่าไหร่นะครับสำหรับการหั่นนะครับโอ้โห ระแวงครับระแวงครับมีดคมด้วยครับผมไม่รู้สึกว่าผมรู้สึกว่าใครจะปิดไฟผมนะโอ้ยยังยังยัง คนใช้ผมก็ใช้ไปเปิดไฟก็ยังไม่เปิดนะครับเนาะโอ้โห ครับ แล้วก็ตัดมานะครับนะเห็นเห็นเห็นแต่ภาพแล้วไม่เห็นหน้าผมไม่เห็นหน้าตาหล่อเหลาผมก็เดี๋ยวจะเหงาเศร้าเซ็งนะครับโอ้ผมลืมไม่ค่อย ใช้ คนไปเปิดไฟมันก็ไม่ยังไม่เปิดอีกนะครับน่ารำคาญจริงๆเลยทำไมไม่เปิดสักทีนะครับ แหม ครับ แล้วก็นี้แล้วก็ยังเราก็ไม่เป็นไรครับเราก็หลับหูหลับตาหั่นกันต่อไปนะครับเนาะคุณผู้ชมเราก็หั่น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 โดยไม่ต้องมองก็ได้นะครับเนาะอือ นี่ก็แล้วก็หั่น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 ไปนะครับแหม หั่นหั่นหั่น หั่นเอาแล้วที่เราทำได้นะครับเนาะแหมหั่นเลยครับแหม ครับแหมแล้วก็หั่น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 ไปครับอุ้ยแล้วก็ต้อง ใช้เทคนิคในการมองบ้างนะครับนะแหม จะหั่นเพลินเลือดโจกวิ่ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะใส่ถ้วยไว้ใส่ถ้วยไว้ใส่ถ้วยไว้นะครับหมอแล้วก็จะมาหั่นกันต่อแล้วไม่หมดก็เอาหมดเนี่ยครับ นี่นะครับ นะครับแล้วก็หั่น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 ไปนะครับแม่ นะครับ ตรงนี้ก็รับเทศกาลกินจงกินเจแล้วก็ ไม่ได้กินเจอะไรจริงๆจังๆเราก็เว้นเว้นเว้นมั่งแล้วก็กินมั่งนะครับเนาะ พูดง่ายๆแล้วไม่มีจะกินกินผัก <laughs> อยากอยาก จริงครับผมชอบเอาเรื่องจริงมาพูดเลยที่โยกระทู้แล้วก็เทือนใจนะครับว่า ครับแล้วเราก็หั่นฟูมาเสร็จก็ได้ประมาณนี้ครับหน้าตาก็ประมาณนี้พูนๆถาดเลยนะครับคุณผู้ชมมันเป็นน้องมาเราก็จะการวัตถุดิบต่อไปนะครับอะไรจะให้แล้วก็หยิบครกวิเศษขึ้นมานะครับคุณผู้ชม ควงจากร้อยแปดตลบเสร็จแล้วนะครับเราก็จะจัดการนี่นะครับโอ้รู้สึกว่า บรรยากาศมืดๆกับมืดตึ๊บเลย มองไม่เห็นนะครับ ตรงนี้ก็ ทั้งมืดฟ้ามืดฝนแล้วไม่รู้ใครปิดไฟผมสงสัยโดนตัดไฟครับคุณผู้ชม นี่นี่จากนั้นเราก็ใส่หอมกระเทียมลงไปครับ กระเทียมกระเทียมกระเทียม หอมขาวครับหอมขาว เราใส่พอสังเขปนะครับเสร็จแล้วเราก็จะใส่นี่นี่นี่คุณผู้ชมนี่พริกลงไปหนึ่งยุบอืมมัก มักเผ็ดใส่เผ็ดใส่หลายนะครับมักเผ็ดน้อยใส่น้อยนะครับ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมสูตรเด็ดสูตรเก่าคือเก่าดั้งเดิมเราก็จะใส่ผงนัวลงไปเลยจวดจวดจวด อืมเสร็จแล้วเราก็ยกครกขึ้นมาด้วยพลังอันสุดแข็งแกร่งนี่เสร็จแล้วเราก็วางบนหัวเข่าแล้วเราก็จะการตำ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 เหมือนเดิมครับคุณผู้ชม มุมเก่ามุมเดิมแล้วก็รีบตำแหม ตำชากระดังรำคาญเขานะครับ ครับหลังจากที่เราตำมาด้วยพลังภายในนะครับ แล้วก็มาฟังเพลงไม่พอกันท่านทูตสวรรค์ เรานั้นคงหับหับกำหนักหนักหนัก ชาตินี้ที่รังรังเธอถึงจากจานไป ครับเสร็จแล้วนะครับเราเสร็จแล้วเราก็นี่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 จะใส่วัตถุดิบลงไปต่อไปนะครับติดใจจากเมื่อวานนะครับมะม่วงหาวมะนาวโหเรายังเหลืออีก ห้าหกลูกเราก็จะใส่มันนี้ครับ ผู้ชมใส่ลงไปแล้วก็ตำนะครับเอาให้ลาบลาบนิดนึงนะครับเนาะ ระวังนะครับ ลืมหั่นครับลืมหั่นมีปิ้นครับมีปิ้น ครับติดใจนะครับเมื่อวานนะครับแหม ผู้ชมแม่พี่น้องเอ้ย นะครับ เพิ่มความเปรี้ยวแล้วก็ความนัวนะครับ จากนั้นเราก็จะมานี่เลยวัตถุดิบต่อไปของผมคือมะกอก แล้วก็จะหั่นหั่นหั่นลงไปนะครับ คนใช้ส่วนตัวผมไปไหนคุณผู้ชมมันหายไปเลยผมใช้ไปเปิดไฟก็ไม่เปิดสักทีก็มืดนี่นะครับคุณผู้ชมผมก็เลยต้องทำแบบ หั่นนะมันมืดๆให้คุณผู้ชมดูพ่อแม่พี่น้องดูนะครับนะนี่เสร็จแล้วครับ เราก็จะปาดลงไปเลยนะครับอืม ปาดลงไปอย่างนี้เลยครับอืม ก็ไม่พูดมากว่าเราจะให้ก็ใส่เม็ดไปด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะตำตำตำเล็กๆนิดนึงนะครับ นะครับ งั้นเราก็จะนี่มาเติมนี่นิดนึงนี่คือด้านนี้ครับเติมเข้าไปครับ คุณผู้ชม มะเขือมะเขือมะเขืออืมหั่นลงไปครับ นี่หั่นลงไป หั่นเสร็จแล้วนะครับอืมมาชมกับติ๊งต้องผมต่อนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะการใส่วัตถุดิบหลักเข้าไปเลยครับนี่ถั่วพูของเรานะครับ เราก็จะใส่ลงไป ใส่แล้วก็ค่อยๆตำนะครับ ใส่ลงไป ตำลงไปเลยครับอืมใส่ลงไป ผมรู้สึกว่าครกผมจะเล็กไปอีกแล้วครับคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อือหือ ตำกินไปสามบ้านแปดบ้านนะครับคุณผู้ชมโอ้ยตำกินทั้งหมู่บ้านนะครับมา อืม หมู่บ้านผมมีสิบกว่าคน <laughs> ยายยายยายหยอกหยอกคุณผู้ชม ก็คนละคำสองคำก็พอได้อยู่นะครับเนาะอุ้ยเอ๊ะคนใจส่วนตัวผมไปไหนเนี่ยให้ไปเปิดไฟเงียบหายไปเลยนะครับ อืมล้นคกอีกแล้วครับคุณผู้ชม นั้นเราก็จะมาการบีบมันปาดมะนาวลงไปนะครับ โหมะนาวไว้หลายวันครับไม่มีน้ำไปแล้วครับ อืม ดีนะครับที่ผมมีสำรองไว้หลายลูกนะครับโอ้โหเราก็จะการบีบลงไปครับ บีบลงไปครับ การบีบลงไป โอ้พูดถึงคนใช้ผมมันไปทางไหน กับคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้อง ให้ไปเปิดไฟเงียบหายไปเลยเมื่อไหร่มันจะเปิดสักทีก็ไม่รู้นะครับคุณผู้ชม เสร็จแล้วที่ขาดไม่ได้ในคือนี่คุณผู้ชม น้ำปลาร้ากาไม่อุ้ยเคี่ยวมากก็ใส่ลงไป จากนั้นเราก็จะการโคเลโคเลโคเลครับ คุณผู้ชม ตำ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  ครกผมมันใหญ่โพดผมแม่พี่น้องเอ้ย คุณผู้ชมหลังจากที่ตำไปตำมานะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานไหมครับคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องนี่ อืม กิน อู้หอมหอมยั่วยวนน้ำลายไหลนะครับ น่ากินนะครับคุณผู้ชมนี่โอ้โห ผมหน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะครับ ครับคุณผู้ชมเสร็จแล้วเราก็เสร็จแล้วนะครับ สุดยอดของความแซ่บความนัวความอร่อย เราก็จะการนี่ครับอืม เคาะเคาะเคาะ ตักนะครับเคาะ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 ตักใส่ถาดลงไปนะครับ โอ้โห เป็นยังไงครับคุณผู้ชมนี่หน้าตาของผมตำถั่วพู ของผมหน้าตาน่ารับประทานไหมครับ น่ากินไหมครับคุณผู้ชมมาพี่น้อง เราจะไปเมนูต่อไป มันต้องมีของเคียงเคียงกันหน่อยครับคุณผู้ชมมาตามผมมา มาครับคุณผู้ชม ต่อไปชายก็โอ้ต้องขอโทษด้วยนะครับคุณผู้ชม คลิปนี้ที่อาจจะออก มืดๆไปหน่อยเนื่องจากคนใช้ของชาย จริงๆต้องๆสติไม่ค่อยดีนะครับใช้ไปเปิดไฟหายเงียบไปเลยผมไม่รู้ว่ามันหายหัวไปไหนนะ โอ้ แต่ครับ คลิปนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้าหากว่ามันมืดไปหน่อยนะครับ ชายก็ต้อง ทนฝืนทำแบบ เหมือนอยู่ในที่มืดนะครับ ไม่รู้ว่าจะประหยัดไฟไปถึงไหนนะครับนะโอ้ คลิปนี้ชายต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ ที่อาจจะมืดไปหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับยังไงก็อย่าลืมอโหสิ แล้วก็ให้อภัยชายด้วยนะครับนี่นี่ก็คือต่อไปชายก็จะมานำเสนอ เมนูประจำนะครับ ที่เรียกว่า เกือบจะเป็นเมนูหลักของครอบครัวนะครับเราก็จะใส่ ซีอิ๊วขาว ไปนิดนึงนะครับ จากนั้นเราก็จะการตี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 นะครับคุณผู้ชม อาหาร หลักของครอบครัวของชายก็มีประมาณนี้ครับ ต้องพิถีพิถันแล้วก็ใส่ใจในการทำมากเลยนะครับ ชม เพราะอย่างน้อยเราก็ต้องรอไฟในกระทะร้อนๆก่อนนะครับคุณผู้ชม เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่ชายพร่ำพรรณนาบอก บ่นถึงคนใช้ของชายว่า ไม่ยอมเปิดไฟให้ชายสักที ชายก็เลยต้องทอด แบบมืดๆนะครับ เราก็จะลองมาเทสดูก่อนนะครับว่าน้ำมันร้อนหรือยังนะครับ โอ้โหชายรู้สึกว่าน้ำมันของชายเริ่มจะร้อนได้ที่แล้วนะ ชายก็จะใส่ลงไปเลยนะครับ ชม นี่ครับเขาจะค่อยๆฟูขึ้นมาหน้าตาน่ารับประทานมากเลยคุณผู้ชมว้าว ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ว่าคลิปนี้อาจจะดูมืดๆไปหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่า คนใช้ของชายประหยัดไฟ ก็อย่าไปโทษอย่าไปถือสาเลยครับอาจจะสติตังไม่ค่อยดีติงๆต้องๆไว้หน่อย โอ้ ผมรู้สึกว่าไฟมันร้อนจัดมันตัดไปอีกแล้วครับคุณผู้ชม ยังไงก็ต้องรอก่อน ใช้ความใจเย็นรอก่อนนะครับคุณผู้ชม นั่งก็ฟังเสียงของชายร้องเพลงก่อน ถ้าถูกสวรรค์ ชาติที่แล้วชายคงทำกรรม นา ชาตินี้ที่รัก เธอถึงต้องจากชายไป วิ่งครับคุณผู้ชม ครับเอา ชายบอกแล้วว่า คนใช้ตัวของชายมันสติตังไม่ค่อยดี ใช้เปิดไฟป่านนี้ยังไม่เปิดเลยครับสงสัยไปเปิดนู่นเชียงใหม่ <laughs> วีไม่กับเชียงรายไปแล้ว หรือข้ามประเทศไปแล้วก็ไม่รู้ครับผู้ชม ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็อาจจะมืดมิดไปหน่อย ก็ได้ว่าชายเลยนะครับอืม อ้าวจากภาพที่เห็นก็อาจจะมีแอบเก็บเกรียมไม่ไหม้นิดหน่อยต้องขอโทษด้วยนะครับอย่างที่ชายบอกคนใช้ของชายไม่ยอมเปิดไฟสักที ชายก็มองไม่เห็นชายก็เลยทอดแบบมืดๆไปครับว้าวคุณผู้ชม โอ้ ยังไงก็ ชายก็เกือบเก็บกดอารมณ์ทนไม่ไหวนะครับเนื่องจากทอดไปกลิ่นก็หอมยั่วยวนน้ำลายก็ไหลปาก นะครับ ว้าว โทสวา ชาติที่แล้วชายก็ทำกรรม นา วิ นาโมโหก็ใช้ชายเหลือเกินจริงๆครับโอ้โห ชายก็นั่งบ่นแล้วบ่นอีกอยู่นี่ ก็ไม่ยอมเปิดไฟสักทีมันก็มืดอยู่อย่างนี้แหละครับคุณผู้ชม โอ้โห อืม ชายตั้งใจว่าชายจะทอดไข่กรอบ แต่ ความ อุปกรณ์ของชายคงจะไม่เอื้อและอำนวยนะครับ ชายก็เลยจะคิดว่าจะเอาแค่นี้ก็พอนะครับ เพราะว่า กลัวมันจะไม่เป็นไข่กรอบนะครับกลัวจะเป็นไข่ไหม้นะครับเฮ้ยก็เอาแค่นี้พอครับ แค่สุกพอได้กินพอนะครับ เสร็จแล้วนะครับอือหือเราก็จะมานี่เลยครับ ต้มพ่อพี่น้อง นี่ เสร็จแล้วนะครับชายก็จะตัก แอบไว้ข้างหนึ่ง ของ ตำสุดยอด ถั่วพูฝีมือของชายเอง อร่อยไม่ง้อใคร อืม นี่ครับเราก็จะแอบไว้แล้วก็จะจัด อุ้ยอุ้ยมีมีร้อนครับมีร้อนครับอุ้ยร้อนครับ นี่ครับ สูตรเด็ดไข่เจียว เจ้าคุณย่าท่านสอนไว้ว่า ให้เราทำ กับข้าวเป็นนะครับ เจ้าคุณปู่ สอนแต่ตำรับสรรพวิชา กับ ให้เงินซื้อแกงถุงนะครับ นี่ น่าสงสารเจ้าคุณปู่ครับ พออายุเยอะเข้าไปแล้วเจ้าคุณปู่ไม่รู้ทำอะไรกินได้แต่ก่อไฟปิ้งมะเขือครับ มะเขือเผาครับมะเขือยาวครับเผาเผาจิ้มปลากินเนื่องจากเขี้ยวเจ้าคุณปู่ไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวประวัติศาสตร์ผมคงจะซ้ำรอยตามรอยเจ้าคุณปู่เหมือนกันครับ เพราะว่าสังขารมันก็ต้องล่วงโรยไปตามกาลเวลานี่ นี่ครับคุณผู้ชมหน้าตาน่ารับประทาน ก็มาครับ แล้วก็เดี๋ยวไปไปถวาย พระพุทธก่อนนะครับ พระพุทธพระธรรมก่อนนะแต่พระสงฆ์ท่านไม่ได้ฉันกับผมนะครับผมไม่ได้ไปถวายพระสงฆ์นะครับว้าว อืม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 มาครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คะแนนชายด้วยสำหรับอาหารมื้อเช้าของชายวันนี้ วงเล็บเช้ากลางวันเย็นเลยนะครับ <laughs> ฮ่ากินแค่นี้พอวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับชายด้วย ชายจะได้มีแรงใจแรงเชียร์ในการทำคลิปต่อไป เพื่ออนาคตของชายเองว้าว ก็อย่าลืมก่อนที่ชายจะไปจากคลิปนี้ก็อย่าลืมขอสามคำว้าวว้าวว้าว กับเมนูของชายหน่อยนะครับ